เมื่อสักครู่นี้ผมได้ทำ quest เสริมนะผม เป็น quest ที่เราจะต้องคลายผนึกสุสานดาบนะผม เพื่อที่เราจะต้องไปเก็บลูกแก้วเม็ดที่ 16 ให้ได้นะฮะ หลังจากที่ผมได้อ่านแล้ว ก็น่าจะต้องฆ่าชนเผ่าทั้ง 3 ชนเผ่านะผม ซึ่งมันก็จะแยกกันอยู่ทางเหนือ แล้วก็อยู่ทางใต้ แล้วก็หุบเขาตะวันออก ซึ่งจากที่ผมสังเกตจากแผนที่แล้วเนี่ย มันก็น่าจะต้องอยู่ตรง3บริเวณจุด 3 จุดนี้ นี่คือทางเหนือ แถวๆนี้แหละ ก็ทางใต้ก็น่าจะเป็นแถวนี้ ตะวันออกนี่ฮะ ตรงแถวนี้เลย โอเค เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเคลียร์ quest ทั้ง 3 จุดนี้ก่อน
バーバラ。
ตรงนี้ต้องปลดล็อกด้วยสายฟ้า ฟับ โอเค ตอนนี้เราเคลียร์ผนึกได้ 1 ส่วนแล้วก็คือภาคใต้ เพราะฉะนั้นแล้วจะต้องเหลืออีก 2 ส่วนก็คือภาคเหนือกับภาคตะวันออก ท้าทายเวทีประลอง โอเค ตรงนี้มันก็จะต้องให้ใช้ธาตุน้ำแข็งนะผม เพื่อปลดผนึกดาบเล่มที่2 แต่ก่อนที่จะใช้นั้นผมขอเก็บกล่องแล้วกัน <laughs>
面白いものを。
ตอนนี้ผนึกก็ได้ทำการปลดไปแล้ว นี่คือภาคตะวันออกนะฮะ ก็คือภาคสุดท้ายที่เราจะต้องมาปลดผนึกกันแล้วแหละ โอเค ตอนนี้ผนึกก็ได้ทำการปลดซะเรียบร้อย หมดทุกอัน เราได้ทั้งกล่องทอง แล้วก็ได้ทั้งลูกแก้วเม็ดที่ 16 ของเราด้วยนะครับผมมาดูกันว่าได้อะไร ฟับ ก็ได้ทั้งความสำเร็จ ก็ artifact สีม่วงนะครับผม มาดูกันว่ามันช่วยในเรื่องอะไร artifact เพิ่มอัตราคีขึ้น 12% โอเค ก็น่าจะเป็นเซตคีแหละ นะ